พระเยซู องค์เจ้านาย ผู้ปลดปล่อยทาส หนึ่ง พระเยซูเป็นเจ้านายในความหมายจิตวิญญาณ ไม่ใช่เจ้านายแบบเจ้าของบ้าน แต่เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณและชีวิต พระองค์มาเพื่อปลดปล่อยมนุษย์จากพันธนาการของบาป และกฎเกณฑ์ที่กดขี่ ลูกาสี่ข้อ สิบแปดถึงสิบเก้า การเป็นทาสต่อบาปหรือความกลัวสามารถหลุดพ้นด้วยความเชื่อในพระเยซู สอง การปลดปล่อยทาสในพระคัมภีร์ กาลาเทียห้าข้อหนึ่ง พระคริสต์ได้ปลดปล่อยเราเพื่อเราเป็นอิสระ พระเยซูเปรียบเหมือนผู้ปลดปล่อยจากการเป็นทาสของบาป สื่อให้เห็นว่าทุกคนมีค่าและเท่าเทียมกันในพระคริสต์ กาลาเทียสามข้อยี่สิบแปด สาม การปฏิบัติและบทเรียนสำหรับเรา ช่วยเหลือและดูแลผู้อื่น ไม่กดขี่ใคร ส่งเสริมความยุติธรรมและเสรีภาพในชีวิตจิตใจ ชี้ให้เห็นว่าการเป็นทาสต่อสิ่งที่ไม่ดีสามารถปลดปล่อยได้ด้วยพระคุณของพระเจ้า